มันดีจริงไหมมันแพงจริงไหมต้นนี้นะครับอายุ15 ปี
ราคาเป็นเงินไทย2 ล้านบาท
แดงชัดมากเลย
แดงชัดแดงดำเลยนะ
อันนี้คือสายพันธุ์นะครับสำคัญที่สุดเห็นไหม
ไม่ผิดกฎหมาย
คณะรัฐมนตรีรับทราบหลักการที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอแก้มาตรา 7 ของพระราชบัญญัติป่าไม้ปีพุทธศักราช 2484 นะครับเพื่อปลดล็อก ให้การปลูกไม้เศรษฐกิจหลายชนิดเช่นไม้สักยางนาพยุงสามารถปลูกและตัดได้สะดวกขึ้นบนที่ดินกรรมสิทธิ์
เวทีประชุมไซเตสเดินหน้าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะวันนี้ด้านหนึ่งก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จอย่างงดงามในเวทีของไทยนะคะกับข้อเสนอที่ไทยขอให้ขึ้นบัญชีไม้พยูงอยู่ในบัญชีระดับ2นะคะเพื่อที่จะดูแลการค้าระหว่างประเทศได้อย่างเข้มงวดมากขึ้น
หลังจากที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศภาคีอนุสัญญาก็จะต้องมีการควบคุมการส่งออกและนำเข้าผู้ที่จะส่งออกได้ก็จะต้องมีใบอนุญาตส่งออกผู้นำเข้าเมื่อไปประเทศปลายทางก็ต้องแสดงใบอนุญาตส่งออกจากประเทศต้นทาง
ตอนนี้เกษตรกรรายใหม่ๆที่ยังไม่เคยปลูกแบบนี้นะครับคุณยังไม่เคยปลูกต้นใหญ่แบบนี้คุณยังไม่เคยเห็นแบบนี้คุณยังไม่ได้ศึกษาคุณต้องรีบไปศึกษานะครับ ถ้าไม่มีใบขึ้นทะเบียนแบบนี้ตั้งแต่แรกคุณอย่าปลูกนะฮะเพราะว่าถ้าปลูกเพื่อการส่งออกคุณส่งไม่ได้แน่นอน 100% ครับแค่คุณตัดขายคุณจะส่งออกไม่มีทางได้แน่นอนครับ
สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมตลาดขายไม้พยุงนะครับอันนี้มีทั้งพยุงไหหลำแล้วก็พยุงเวียดนามนะครับที่เมืองไหโคครับเกาะไหหลำ สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ นี่เรามาดูกันเห็นชัดๆเลยนะครับว่ามันมีตลาดจริงนะครับ แต่ตอนนี้ราคาแพงมากนะครับแพงมากขึ้นมาเป็นร้อยๆเท่าฮะราคาตกกิโลกรัมละ 10,000 ถึง 15,000 บาทเลยนะครับ
แล้วท่านไปปลูกแล้วจะมีตลาดรับซื้อไหม 100% นะครับว่าถ้าได้เซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้นะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรจำนวนต้นที่ลูกค้าแต่ละรายนะครับแต่ละท่านได้ปลูกไปนะครับไม่ว่าคุณจะปลูกไป10ต้น20ต้น100ต้นนะครับรับซื้อจะรับซื้อในราคาประกันนะครับอันนี้คือราคาประกันขั้นต่ำนะฮะกิโลกรัมละ500ถึง 5,000 บาทเป็นราคาที่ราคาประกันในอนาคตขั้นต่ำนะครับ10 ปีข้างหน้าราคาตลาดในประเทศจีนอาจจะเป็น 15,000 ถึง 20,000 บาทแต่ราคาในไทย 6,000 ถึง 7,000 บาทเราก็ซื้อที่ 6,000 ถึง 7,000 บาทนี้ราคาในเมืองไทยแค่ไหนเราเอาแค่นั้นนะครับ ผมจะเป็นคนรับซื้อและส่งออกเพราะอะไรผมทำให้ถูกกฎหมายทุกอย่างผมก็ไปคุยกับทางราชการหมดทุกอย่างขั้นตอนวิธีการในการที่จะถึงขั้นส่งออกขั้นสุดท้ายคืออะไรพ่อค้าจีนรอผมอยู่จะไปดูโรงงานเขาทั้งหมดแล้วเขาการันตีรับซื้อเพราะไม้ตัวนี้ที่ประเทศจีนมีแต่คนต้องการ ถ้าคุณปลูกสิ่งที่คนต้องการน่ะยังไงคุณก็ขายได้แสนแสนต้นเป็นยังไงตัวเนี้ย7 เดือนได้ขนาดนี้แล้วผมมีต้น5 ปีให้คุณดูว่ามีแก่นยังไงคือไม่อยากให้พูดกันไปเรื่อยแล้วทำให้คนอื่นเขาเสียโอกาสแต่ถ้าเป็นไม้ปลูกเขาคัดมาแล้วนะครับ จากป่าก็จริงนะครับแต่ว่าเขาคัดมา 2-3 ชั่วอายุคนแล้วลายมันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ ถ่ายซูมนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับนี่คือลายไม้สวยถ้าแบบนี้นะครับราคาถึงจะ 10,000 ถึง 12,500 บาทตามที่เราคุยกันนะมันแพงจริงนะครับว่ามีแก่นจริงหรือเปล่า อันนี้ก็เสียดายนะครับเสียดายแต่ว่าเพื่อเกษตรกรชาวไทยนะครับจะได้มีช่องทางนะครับได้เห็นกับตาตัวเองว่ามันมีแก่นจริงหรือเปล่า ดีครับตัวนี้คือแก่นไม้ที่เราแซะกับพีไม้3 ปีครึ่งนะฮะ ไม้ขนาด3 ปีครึ่ง เลยคุณจะเสียดายโอกาส สิ่งที่แพงที่สุดคือโอกาส คุณไม่สามารถย้อนเวลากลับไป10 ปีที่แล้วได้ ถ้าเราปลูกถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่แรกนะ10 ปีผ่านไปคุณรู้ไหมว่าคนที่ปลูกคนแรกรอรับเงินอย่างเดียวนี่คือเรื่องจริงนะ ยิ่งเราช้าไปปีหนึ่งเราก็เสียโอกาสช้ากว่าคนอื่นไปปีหนึ่งถ้าคนไทยรู้มา10 ปีที่แล้วไม่มีใครจน ผมจะพามาดูแปลงนี้เป็นแปลงแรกในประเทศไทย อันนี้อายุ3 ปีนะครับ แนะนำก่อนว่าตัวนี้อายุ3 ปีในเมืองไทยอันนี้มีของจริงนะครับอยู่ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านคุณมาดูเลยนะครับมันสวย
อันนี้คือไหหนานแปลงแรกของประเทศไทยค่ะ
ใช่ครับฮวงหัวลี่แปลงแรกของประเทศไทย
ค่ะ
ที่นี่นะครับก็คือไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยจากที่ศึกษามาก็คือฮวงหัวลี่เนี่ยอยู่ในประเทศจีนก็คือไหหนานฮวงหัวลี่แล้วก็เยี่ยหนานฮวงหัวลี่จากเวียดนามนี่คือแปลงแรกของประเทศไทยนะครับที่ปลูกในประเทศไทยแล้วปลูกทดสอบมาจากที่หลายๆท่านเคยติดตามมา3 ปีที่แล้วมันไม่ใช่ความฝันนี่คือเรื่องจริงอาจารย์อมรศรีจับดูครับนี่ของจริงไหม
ภาษาลาวเอิ้นว่า
นี่แหละครับ
กำบ่จอด กำบ่หุ่มกำบ่หุ่มสามมือเลย
คือเรา เราไม่
โตกว่าขาอาจารย์ประสิทธิ์ค่ะ
ได้พูดถึง
เห็นไหมคะใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะอันนี้คือสัมผัสจับต้องได้จริงๆค่ะ
แก่นไม้ก็ใหญ่แล้วนะครับตัวนี้แก่นไม้น่าจะประมาณสักไม่ต่ำกว่า4 นิ้วละเส้นผ่าศูนย์กลางด้านใน แล้วอีก2 ปีครึ่งนะครับจะครบ10 ปีครบ10 ปีนี่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะฮะตั้งแต่วันแรก3 ปีที่ผ่านมาที่ผมคุยกับเกษตรกรทางบ้านและแนะนำไปนะครับว่าตัวนี้แพงที่สุดและปลูกได้ในเมืองไทย3 ปีเข้าแก่นจริงอันนั้นเฉาะให้ดูละ ตอนแรกอาจจะเชื่อแค่ 80% พอวันนี้มาเห็นของจริงแบบนี้เชื่อไหมครับ 100% หรือยัง
ผมขออนุญาตหอมได้ไหมครับ
โอ้ได้ครับได้
ขอก่อนเงินแสนขอก่อนเงินแสนหน่อย ที่ 25 พฤศจิกายน 2564 ค่ะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ย้อนรอยกลับมาที่วังหัวลี่จังหวัดน่านเนาะอันนี้คือน้องสกายเนาะที่คุยกันอยู่บ่อยๆทางไลน์ค่ะวันนี้ค่ะ กี่ปีนะคะต้นนี้ค่ะ
จะเข้าปีที่ 4 แล้วค่ะ
จะเข้าปีที่ 4 แตกลายงาชัดเจนแล้วก็มีน้ำยางไหลออกค่ะเห็นไหมคะ
ต้นนี้เจาะดูแล้วค่ะว่ามีแก่น
มีแก่นใช่ไหมคะมีแก่นทุกต้น
พี่น้องทั่วประเทศที่อยากจะรวย ไม้ตัวนี้เนี่ยทำให้ผู้ปลูกรวยแน่นอน ต้นนี้อายุ3 ปีกว่านะครับดูตัวผมกับต้นไม้ เขาบอกว่ามันแตกลายงาผมบอกว่ามันแหง เปลือกมันแหง มันแหงไม่ใช่แห้งมันแหง เห็นไหมครับเนี่ย มันเข้าแก่นแล้วนะครับได้เจาะดูแก่นแล้วนะครับ พวกเราต้องปลูกแบบนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็โตกว่านี้ด้วยต้นละ100 กิโล เราจะทำต้นละ100 กิโล นี้ได้อยู่แล้วเนี่ยประมาณ60 กิโลแล้ว นะครับมันเอาทั้งรากนะครับเวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมันมีหมากด้วยนะครับมีหมากด้วย หมากก็เอาไปเพาะปลูกได้นะครับแต่ว่าตอนต่อไปเราไม่เล่นหมากแล้วเราเล่นเนื้อเยื่อ
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 วันนี้เรามาดูต้นไม้ฮวงหัวลี่นะครับ ต้นแรก อายุ 3 ปีกว่า ที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดน่านคือต้นนี้นะครับ 3 ปีกว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์วันศรีนะฮะ ขายเลยครับขายมันมีต้นกล้าเยอะมากเปลี่ยนแนวมาอีกแนวหนึ่งด้วย
ครับ เชื่อจากไหน มีหลักฐานชื่อเขาว่ามาที่เราเข้าไปหาตัวเอง เข้าไปหาตัวเองต้องแบบนี้ใช่ไหมครับปรบมือให้หน่อย ก็เริ่มมาจากเราว่าเพราะฉะนั้นเราครับเราทำเราเห็นมองเห็นเราก็เชื่อเกิดความเชื่อมาอันที่สองก็คือเชื่อใน company ครับ company คือบริษัทที่เขาทำถูกต้องทุกอย่างในระบบนี้ครับ นั่นคือวิธีการที่มาของความเชื่อในบริษัทและเชื่อในระบบ345 System 345 System คืออะไรครับมันจะมีขยายความให้อยู่ครับผมกล่าวถึง4ข้อที่เป็นเกินครับว่า และข้อที่สำคัญคือเชื่อมาทั้งหมดนี้ครับถ้าไม่ทำมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เฮ้ยข่อยคือสิเคสบ่ได้ดอกนะครับ
เนาะอันนี้เขาก็ปลูกในบริเวณบ้านค่ะ ปลูกโดยมีที่เท่าไหร่ก็ปลูกไปตามจำนวนจำกัดนั้น ต้นไหนโตต้นไหนใหญ่ก็ ขุดขาย เอาต้นเล็กมาปลูกแซมไว้ค่ะ